ถูกทำร้ายร่างกายไม่ใช่อุบัติเหตุตามที่เคยบอกเอาไว้เมื่อ สอง ปีก่อนนะครับ มีล่าจามิล่าพันพินิจหรือว่ามีล่ากามิกาเซ่ เพิ่งเปิดเผยเรื่องนี้ใน อินสตาแกรม เมื่อไม่กี่วันมานี้เองครับ โดยเธอบอกว่าถูกน้องชายแท้ๆทำร้ายในบ้าน แต่ว่าหลังจากเกิดเรื่องทางครอบครัวก็ขอให้เธอปิดเรื่องนี้เอาไว้ก่อน เพราะว่าไม่อยากให้เป็นข่าว เหตุการณ์ครั้งนั้นทำให้มีล่าได้ย้ายออกจากบ้านแล้วก็ไปพักที่คอนโดแทนครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือเธอต้องเผชิญกับภาวะ PTSD ถึงขนาดช่วงเดือนแรกๆแค่เสียงแตรรถนี่ทำให้สะดุ้งได้เลยนะฮะ ระแวงแล้วก็กลัวไปหมดทุกอย่างฝันร้ายทุกคืนว่าถูกกระทำครับ ซึ่งต้องบอกว่าข้อมูลจากแพทย์ภาควิชาเวชศาสตร์ครอบครัวคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดล ระบุว่า PTSD หรือว่า Post Traumatic Stress Disorder นะครับ คือภาวะป่วยทางจิตใจเมื่อเผชิญกับเหตุการณ์ที่กระทบกระเทือนจิตใจอย่างร้ายแรง เช่นภัยพิบัติ การจลาจล ฆาตกรรม และก็สงครามครับมีลักษณะอาการสำคัญ สี่ อย่างคือเห็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดซ้ำๆหรือฝันเห็นบ่อยครั้ง เกิดอารมณ์หงุดหงิดโมโหง่ายไม่มีสมาธิเครียดกับสิ่งต่างๆรอบตัว พยายามหลีกเลี่ยงเหตุการณ์ที่ทำให้กระทบกระเทือนจิตใจครับ เช่นภาพข่าวเหตุการณ์ การพูดถึงจากบุคคลอื่น และมีการเปลี่ยนแปลงอารมณ์ในเชิงลบ ไม่สนใจกิจกรรมที่เคยชอบหรือว่าเคยทำมาก่อนครับ ซึ่งหากมีอาการเช่นนี้จิตแพทย์แนะนำให้พบแพทย์ดีที่สุดครับ ขณะที่คนรอบข้างก็มีความสำคัญในเรื่องของการช่วยรับฟังเช่นกันครับ
จริงต้องมองว่าเหล่านี้ไม่ใช่ความผิดของเขานะครับอันนั้นหลายๆคนเนี่ยเป็นเหยื่อจากเหตุการณ์หรือเป็นผู้ประสบภัยด้วยซ้ำดังนั้นเนี่ยสำคัญที่สุดคือความเห็นอกเห็นใจถ้าบางทีเราไม่แน่ใจว่าแนะนำถูกหรือเปล่าเนี่ยเราเราฟังมากกว่าก็ได้นะครับหรือบางทีเนี่ยถ้ารู้สึกว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันบางทีมันเกินความสามารถของคนรอบข้างที่จะช่วยแล้วเนี่ยไปหาหมอเป็นพร้อมเขาเลยนะครับคุณหมอจะได้ช่วยออกแบบให้เหมาะกับรายบุคคลนะครับส่วนถ้าเกิดว่าเป็นคนที่อาจจะไม่ได้เป็นคนรอบข้างวงวงใกล้ชิดแต่ว่าอาจจะเป็นเพื่อนในโซเชียลมีเดียหรืออาจจะเป็นแบบเป็นแฟนคลับหรือเป็นคนที่รู้จักหรือคนที่อยากให้กำลังใจเนี้ยหมอคิดว่าทำได้นะครับสำคัญคือก็ให้กำลังใจเราก็ พูดในสิ่งที่มันมันเป็นบวกกันได้นะแต่ว่าการที่จะออกมาแล้วจะเป็นการเชิงพูดในการที่ ทำให้เรื่องมันแย่ลงหรือมันไปกระตุ้นเสริมความรุนแรงหรือว่าไปย้ำซ้ำเติมในการความรุนแรงที่มันเกิดอันนี้ก็อาจจะอาจจะไม่ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะไม่คืออาจจะไม่เหมาะเลยนะครับกับกับกรณีของคนที่เขาเพิ่งผ่านประสบการณ์เหล่านี้มา
สำหรับผู้มีภาวะนี้นะครับการออกมาเปิดเผยเรื่องราวจะดีต่อตัวเองหรือไม่จิตแพทย์บอกว่าขึ้นอยู่กับปัจจัยของแต่ละบุคคลด้วยครับเพราะว่าสำหรับบางคนถ้าพร้อมเปิดเผยก็สามารถช่วยเยียวยาจิตใจของตัวเองได้แต่บางคนหากยังไม่พร้อมก็อาจได้รับผลกระทบจากการถูกซักถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็สุดท้ายทำให้เกิดความเครียดได้ครับ